อยากสำเร็จนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองอ่ะดีไม่พอเก่งไม่พอ ไม่คู่ควรทำตัวเองเป็นคนตัวเล็ก ถ้าคุณรอ perfect รู้ไหมเจ๊งทุกราย ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าถ้าคุณทำอะไรสักอย่าง คุณจะประสบความสำเร็จไหม คุณลองสังเกตนะ ว่าคุณมีคุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จ สาม ข้อนี้ไหม ข้อที่หนึ่ง ต้องไม่มีข้ออ้าง ไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแก้ตัว มันไม่เกี่ยวเลยนะคะว่าคุณไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวย ไม่ได้มีมรดก ไม่ได้มีต้นทุนทางการศึกษา ไม่ได้จบปริญญาโท ไม่ได้จบปริญญาเอก ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งว่าคุณเกิดมาจะครบ สามสิบสอง หรือไม่ครบ คนที่เขาไม่ครบประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญมันอยู่ที่วิธีคิดของคุณ no if no but no excuse ไม่มีแม้ว่าถ้าแต่ถ้าคุณต้องการจะสำเร็จ ข้อที่สอง คุณต้องตัดสินใจ ต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร จะเอาอะไร คำว่ารวยของคุณน่ะ เท่าไหร่เรียกว่ารวย หนึ่งล้าน สิบล้าน หรือร้อยล้าน มันต้องมีความชัดเจน บ้านที่คุณอยากได้ บ้านเดี่ยว บ้านสองชั้น หรือหนึ่งชั้น หลังคาสีอะไร ทาสีบ้านสีอะไร กี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำ ม่านสีอะไร ไม่มีใครได้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร สั่งอาหารยังต้องบอกเมนูให้ชัดเจน คุณบอกว่าอะไรก็ได้ คุณก็จะไม่ได้กิน และข้อที่สาม โฟกัส อย่าลังเลสงสัย แค่คุณสงสัยว่ามันจะได้ไหม มันจบเลยนะ ปิดประตูจิตความคิดลบใดๆ ไม่เสพสื่อที่ลบๆ ข่าวลบๆ แม้กระทั่งคนที่คิดลบ และที่สำคัญทุกอย่างที่คุณทำคุณต้องมีความสุขค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ